เออ หนาว มันหนาวนะลูก มานี่ มานี่ มาดูนี่
มา มาคนละอัน มาคนละอัน มายายทำให้ เอาคนละอันเร็วๆ มันมีอันเดียว นมข่อยหลายๆ อัน มันเอาไปเล่นหมดแล้ว อันที่เป็นนมของที่ใส่แบบนี้ แม่แอนเอาให้อ่ะ
แจกน้องอันนึง แจกน้องอันนึง
พ่อเอากระเป๋าแม่เก็บหน่อย มันจะไปเล่นอย่างอื่น เอามาอีกแล้ว
เพชรมาอีกแล้ว
เพชรมาทำไม โอ้ พลอยมาทำไม พลอยมาหาใคร
หายายแตน
หายายแตน
เพชรพลอย เพชรร้องไห้
ทำไม ใครทำ
พลอยทำนี่แหละ
โอ้ย พลอยทำนี่แหละ พะนะมุกเจ้าเบิ้ง อ้าว <laughs> อ้าว โอ้ พอแล้วค่ะ ดีกันค่ะ ดีกัน ดีกันนะ ดีกัน
แต่พี่พลอยเล่นมา มา มาดูว่า
อ๋อ พี่พลอยบอกว่าพี่พลอยขอโทษ พี่พลอยทำนี่เองนี่แหละ พี่พลอยบอก ยายสารภาพกับยายแล้วว่า เอานมให้น้องหน่อยได้ไหม คนละอัน
ไม่
เอา รัก ไม่รักน้องแล้วเหรอ ดูน้องหลับตานะ อ่ะ หลับตาหน่อย น้องเพชรหลับตายัง น้องเพชรหลับตายังคะ เอา ไม่ยังไง ไม่ก็มันจะไม่ได้ไง หนูต้องหลับตาก่อนไง ดู ดู หลับตายัง พี่พลอย น้องเพชรหลับตาแล้วค่ะ
เงินแน่อีแม่
<laughs> ขอเงินแน่อีแม่ <laughs> อีแม่มีเงินอยู่บ่อีแม่ อีแม่เอ้ย
หนูอยากจะกูเก็บ
มึง ไม่เอา ไม่เอา มันสกปรกแล้ว มันเปื้อนแล้ว ยายเก็บเรียบร้อยแล้วนะ หนูไม่ต้องไปทำ มันเลอะ เอามา ขอเงินแน่อีแม่
ไม่
เอา ขอเงินแน่อีพอ
โอเค ขอยืมได้อีแม่นะ ไอ้ไม่ได้นะ
ขอเงินหน่อยค่ะ
โน
เอา หลับตา
ให้เงิน
หลับตาแล้วนะ ขอหน่อยได้ไหมคะ ขอหน่อยจ้า
เดี๋ยว
หลับตาแล้วค่ะ หลับตาอยู่
เอาตังค์ให้พี่ตาได้ก่อน
ไม่ ไม่ เอานมค่ะ เอานม หลับตาแล้วค่ะ
เอาหลับตา
ได้หรือยังนะ ติ๊กตอก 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 เออ ติ๊กตอก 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 อ่ะ เออ ผู้ใดหยิกข่อย ผู้ใดหยิก ผู้ใดหยิกข่อย เออ เอ๊ะ ตีปาก ยอมแล้วเหรอ
กินอ่ะ
ยอมหรือยัง
ไม่ยอม
ไม่ยอมเหรอ
อยากกิน
ไม่ยอมจะให้ทำยังไง
มากิน
ไม่เอา ว้าย บอกไม่ฟัง บอกว่ามันเปื้อน
หนูกลัวผี
นั่นแหละ ไปไปไปใส่รองเท้ายายพาไปออกกำลังกายไปไป
โอเค อ่ะ
เอาแบ่งกัน เอาแบ่งกันละ โอ้ยนมยายหายละ โอ้โหนมยายเปื้อนหมดเลย <laughs> อ่ะถือไปเลย
ของพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ของพลอยอยู่ไหนอ่ะ แบ่งกันไหม มามามาแบ่งพี่หน่อยเอาแบ่งแล้วน้องเพชรแบ่งให้ น้องเพชรแบ่งให้
หลับตาก่อน
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
แต่น้อง
อยู่ไหนนะ
นั่นน่ะอยู่ไหน
หลับตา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 ได้ยังโอ้ได้แล้วไหนนะ
หายไปเลยอ่ะ
เอามาให้เหอะเด้อเอางั้นเราก็ไปไปใส่รองเท้ากัน ออกไปข้างนอกกัน เราไม่อ่ะมาแล้วนั่นได้แล้วหลับตาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เออ
มันเปื้อน
เขาถือว่าเขาเป็นพี่ไงว้ายเจ้าเห็นช็อตว่าเด็ดเด็ดบ่นี่เวลาเขารักกันนี่น่ารัก ไหนทำนี่เขาเป็นพี่เขาจะตบหัวน้องมันเปื้อน มันเปื้อนกระเป๋ายายไงกระเป๋ายาย ไปเราไปวิ่งกัน วิ่งข้างนอกจ็อกกิ้งกันนะเรากินของหวานแล้วไม่ไหวแล้วต้องอาบน้ำออกกำลังกายก่อน โอเคนะคะพี่น้อง